สูงแบบ โอ้ยหลายเมตรอยู่เนาะ
อะไรนี้
หลายเมตรมากๆนะครับ
เกือบร้อยปีมาเฮีย
เขาบอกว่าแล้วตรงนั้นมีเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เออรังผึ้งเต็มไปหมดเลยแล้วเขาบอกในหลวงรอเก้ามาถึงสองครั้งนะครับ
ใช่ รังผึ้งเกินสิบรังอะครับทุกคน
โอ้เยอะมาก แบบ ตื่นตาตื่นใจประหลาดใจ มาก
Amazing Thailand นะฮะ นี่เหมือนเป็นทริปกินอะ
ๆอืม
<laughs> กลางวันก็กินไปคนละสองจาน
น้องว่า
ไปร้านไหนนี่คนละจานไม่พอนะครับ
วันนี้บอกภูมิว่ากินอะไรแต่พี่เลี้ยงเอง
อ่า
วันนี้เลี้ยงแต่เช้าจนถึงตอนนี้เลย
ตอนนี้เลย ยังเหลือมีอีก
เลี้ยงหมดเลี้ยงหมดอยู่กับผู้ใหญ่บ้านเลี้ยงหมด
ใครอยากสมัครเป็น ลูกบ้านก็ได้นะครับ
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ภูมิเขาแบบผมไปซื้อกาแฟกันนะมั้งแล้วภูมิเขาแบบเขาจะขอจ่าย เลยบอกภูมิว่า เดี๋ยวเอาไว้ทำงานมีเงินแล้วค่อยเลี้ยงพี่แล้วกันนะ
ไม่ผมเกรงใจไง
ไม่เป็นไรเลี้ยงได้เลี้ยงได้อยู่แล้ว
<laughs> แต่ว่าเฮียเขาใจดีอะเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีนะ เฮียพิซซ่าปะ ลองไหม
คิดว่าไม่อะมาเราเราอยากลอง
ไม่เอาเลย แต่ว่าอันเนี้ย
ว่าแค่ว่าเนี้ยมันเยอะแล้วอะเกรงใจเขาเผื่อเขาแบบเอาไว้แบบ
ใช่
คนอื่นอะไร
ไข่จุ่มน้ำ
เอาคุณป๊อกแป๊กเพื่อนพี่เพื่อนพี่เป็นนักข่าว
สวัสดีครับ
อยู่อมรินทร์
สวัสดีครับพี่ป๊อก
เขาบอกว่ากินแซ่บเกิน
แน่นอนครับกินจุครับ
อืมกินแซ่บเกินเป็นญาติกับคุยแซ่บโชว์ไม่ใช่ <laughs> ข้ามช่องเลยเดี๋ยว
อืม
เออผู้ใหญ่จอจะ on air ช่องไหนหน้า
อ่ะต้องติดตามดูใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับ ต้องติดตามครับเพราะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ทุกคนอย่าถามข้อมูลอะไรผมเยอะครับยังไม่เปิดกล้องเลยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าก็ไปหาซีรีส์อ่านได้นะครับสนุกนะครับ
ใช่ครับเป็นนิยาย เป็นนิยายนะครับ
นิยาย เป็นนิยายที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่าแบบยิ้มทุกฉากอะมันมันมันนี้มันก็มีตลกแบบเออ comedy
จริง มัน comedy อะเนาะเออมันตลกมาเอาเอาถ้วยมาเลยเฮียตักให้
ฟินๆเลยทุกคน นี่ผมครับ
โอเค
ผมเอาหยิบน้ำ
ได้ได้ได้
เอามา
ได้ครับขอบคุณครับ
เฮีย เอ้ยผมมีขวดหนึ่งผมกินแล้วป่ะ
อะไรนะ
อ๋อนี่ไงเจอละผมแกะไว้
อะไรเหรอ
ผมกินไปแล้วขวดเนี่ย
อ๋อที่ภูมิกินไว้แล้วนะ อันนี้ก็ได้เอาฝั่งนี้ให้
แล้วเดี๋ยวหลังจากทริปนี้เราจะมีไปญี่ปุ่นกันใช่ไหมครับ
อ่าเราไปญี่ปุ่นนะครับเราไป
ไปไปทำอะไรนะ
ใช่นะ
ไปทำอะไรนะครับ
ในญี่ปุ่นจะเป็นแบบไป เอาเอาซีรีส์ไปแบบว่าไปที่ญี่ปุ่นเลยครับแล้วก็ไปเป็นตัวแทนประเทศไทยด้วยอย่างเงี้ยก็จะพาน้องภูมิไปด้วยพาเฟเมไปด้วย
อืม อ่า
นะครับ ทีมงานสองสามคนนะครับไป นุ่นเชียนก็ไป
ใช่แล้วปีนี้นะครับ
เจอผู้ใหญ่เยอะมากเลยสามสี่วัน
ใช่สามสี่วัน ปีนี้ Idol Fact มี
สี่เรื่องเลย
สี่เรื่องเลย line up พี่เซนจัดให้แน่นๆเลยฮะ
ใช่ จริงๆอ่ะเล่าให้ฟังว่าแบบในทั้งหมดเนี่ย เรื่องที่เคยจะหยิบมาทำมากที่สุดอ่ะ
อ่า
คืออสงไขย
อ่าใช่
อสงไขยดูไว้ตั้งแต่แบบ แก๊ปอ่ะ
อืม
ก่อนแก๊ป The Series เคยดูไว้ว่าอยากทำมากจริงๆมีอีกเรื่องนึงอยากทำเป็น
อ่า
feel แบบใส่ชุดอะไรเงี้ยเหมือนกันก็เล็งๆไว้เผื่อเป็นอนาคต
อืม อืมครับ
อืมอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวน่าจะ ผลิตออกมานะครับอสงไขยอสงไขยบอกเลยได้พุ่มกับมือหนึ่งนะครับ
อืม
มือหนึ่งมานะครับ
แล้วก็ยังมี
แอบ spoil
อีกเรื่องคือปริศนาซากมรณะถูกไหมเฮีย
ใช่
ไอเฮียรีวิวคร่าวๆได้ไหมว่า
ปริศนาซากมรณะ โอ้ดูดันไม่นี่ตอนแรกปริศนาซากมรณะเนี่ยเอ่อ
อืม
ดูกันเยอะมากว่าว่า ทำจะทำไหวไหมทำยังไงดีอะไรเงี้ยเพราะว่า
production มันใหญ่ใช่ไหม
production มันใหญ่มากใช่ครับเราก็เลยรู้สึกว่ามันมันควรคู่กับฟรีนเบกกี้แหละที่น้องก็มีประสบการณ์มาเบื้องต้นแล้วนะครับผมน้องมีประสบการณ์เยอะแหละทำทำงานมาหลายเรื่องแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าน้องน่าจะไหวอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการท้าทายความสามารถของน้องอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้ให้ทุกให้แฟนๆของฟรีนเบกกี้ได้เห็น
ใช่ อืมใช่
challenge ใหม่ๆในตัวน้องแบบการแสดงใหม่ๆอะไรเงี้ยครับผมในการในการ
ใช่
challenge ของแบบว่าพวกแบบบทบาทเองอะไรเองก็เลยเลือกที่จะเอาหยิบเรื่องเนี้ยมาทำ
อ่า ให้แล้วก็ให้พี่ฟีนพี่เบค
เออใช่ ใช่แล้วก็เออของของเฟเมเองอ่ะ
รับแข็งนะ
เออรักปากแข็งเนี่ยคือ คือเรารู้สึกว่านิยายเรื่องนี้มันดีเราชอบมันมีเออมันน่ารัก
มันเป็น feel comedy อ่ะ
มันมีความน่ารักก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากเอาเรื่องนึงมาทำแล้วรู้สึกว่าเออมันก็เหมาะกับเฟเมทีที่ที่เขาสองคนก็ดูมี
ใช่ เพราะเคมีคู่เขาอะเนาะ
มีกลิ่นไอ มีกลิ่นไอใช่
ใช่
นะครับ
น่าติดตามทั้งสี่เรื่องเลยนะครับ
ใช่ แล้วสงสัยรู้สึกว่าแบบ เยเบฟมันได้ เยเบฟมันเลิศ
โอ้โห
มันมันปัว
ลำที่ถูกต้องนะครับ
จะบอกวันที่แต่งองค์ทรงเครื่องเราเห็นกันเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีว่ะ
เออใช่ใช่
ตอนแรกในหัวไม่ขนาดนี้นะแต่พอเห็นออกมาแต่งองค์ทรงเครื่องโอ้ดีดีเลิศประสาทสีมันดีเด้งเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลัง
พี่วิลลี่ก็เหมาะกับลุคนี้สุดๆเลย
เลิศ เออท่านดูเป็นเป็น
ความเป็นผู้ใหญ่
คุณพระคุณคุณพระ
<laughs> ใช่ฮะ
อืม ส่วนเรานั้นก็ตลกมาก แต่ตอนที่พี่ใส่ชุดไอ้นี่ได้ไหมของของผู้ใหญ่จอม คือผมอะผมอะเล่นรณภูมิจุฑาเทพมาใช่ไหม
ครับ
ผมเป็นทหารอากาศแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไอตอนที่ตอนที่ตอนที่บีบถ่ายทำอะตอนที่ทำกันอะ
อ่า
พอเป็นเรื่องตัวเองอะเราจะไม่ค่อยผมผมจะไม่ค่อยเป็นผู้จัดขนาดนั้นผมจะเป็น feel เหมือนกับเป็นนักแสดงใช่ไหมครับเรื่องอื่นผมอาจจะเป็นผู้จัดแต่ว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นแบบนักแสดงซะเป็นหลัก
อ่า
ใช่ครับพี่เขาบีบที่เขาก็บีบผมว่า ให้โพสเหมือนรณภูมิเลยพอผมโพสไปรณภูมิใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือชุดอ่ะมันเป็นสีแบบกากีเนาะ
กากีครับ
มันมันไม่กลายเป็นผู้ใหญ่บ้านอ่ะมันกลายเป็น เป็นอะไรนะทหารเรือ
ทหารเรือจบผู้ใหญ่บ้านเอ้ยไม่ใช่ดิผู้ใหญ่บ้านเป็นทหารเรือ
เออดูเป็นทหารเรือก็โพสแบบกระเบ้เป็นทหารเรือเลย
ใช่ครับ
อ่าเกินไป
แล้วผมก็เป็นเด็กนอกครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่เมืองนอกนะเด็กบ้านนอกเด็กนอกเมือง
นอกเมือง อืม แล้วก็บีภูมิทำตัวเป็นคนกรุงเทพ ให้รู้ทำตัวเป็นคนกรุงเทพนี่ก็บอกว่าเลิกเป็นทหารเรือให้ไปเป็นผู้ใหญ่บ้านได้แล้ว
เออ
feel นั้น
แล้วก็จะมีงานประกาศ line up ปีหน้าเนาะเดือนมกรานะครับ
ได้ครับ
อยากให้ทุกคนติดตามดูนะ
เดี๋ยว teaser เริ่มถ่ายนะครับวันนี้รักปากแข็งถ่าย teaser แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ อืมก็เริ่มกิน แล้วเราหิว
วันนี้ผมกินแซ่บ
อืมแต่ยังไม่เผ็ดนะรู้สึกว่าโอเคอยู่ ลองสีเหนือไม่เผ็ดมาก
อืมใช่ โอ้เขามีอาหารอีกเยอะนะที่กำลังจะมาเสิร์ฟ
ใช่เขาพี่เขาถามมีขนมจีนไหมอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นไรครับ กูไม่หมด เกรงใจเขาด้วย อืม ยุงยุงยุงแมงวัน อืม ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อร่อยมากเลยฮะ
ขอบคุณครับอร่อยมากครับ
กินให้อิ่มนะ
ได้เลยครับอิ่มแน่นอนครับล้นเลยครับตอนนี้ <laughs> ล้นเลยครับ อืม อันนี้คุยกันกับภูมิว่าภูมิเขาเป็นคนผมอยากโศกใช่ไหมผมเป็นคนผมตรงน้องภูมิบอกว่าน้องภูมิอยากเป็นคนผมตรงคุณผมบอกผมอยากอยากโศก
ใช่ เออ เออคือแบบอันนี้จริงนะหลายคนเลยผมอยากโศกก็อยากผมตรงผมตรงก็อยากอยากโศก
อยากสลับกัน อืม มานะผมผมตรงอยากอยากโศกผมอยากโศกอยากผมตรงแล้วผมชอบคุณต้องทำยังไง
โอ้ อันนี้ไม่รู้เลย
เออเออ
ผมยังเล็กอยู่ยังไม่รู้เรื่อง
<laughs> กันนะ ต้องมาเป็นมุกมาเป็นมุก
<laughs> เกี่ยวข้าวเพิ่มมา
เอาครับเอาครับไม่เป็นไร
ผมไม่ไหวแล้ว
อืม
เอาไหม
เออเอาก็ได้เอาก็ได้
เดี๋ยว
เพื่อนเราไปกินฟู้ดวิวยังไง
เออ ไม่เป็นไรถ้าเรากินแซ่บก็เรื่อยๆได้
อืม
วันนี้คือผู้ใหญ่พาเที่ยวของจริงครับพี่เซนขับรถให้ผมมานั่งชิล
ใช่ครับ เหมือนเป็นคนรถคนรถภูมิ
ตลอดเลย <laughs> อยากไปไหนพี่เซนอยากไปนี่พี่เซนก็พาไปเลย
อ่า ขอแค่บอกอยากไปไหนเดี๋ยวพี่จะพาไป
ว่า เฮียอยากกินกาแฟเฮียก็ขับออกไปให้ผมกินเลยสุดยอด
อืม หาเที่ยวแบบไหนขอบอก
แนะนำที่เที่ยวเชียงใหม่มาได้นะครับ
ใช่ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่เซนจำผมได้ไหมที่ฮ่องกง นี่มันพ่อหนุ่มที่เราเจอกันในทัวร์หรือเปล่า ที่พี่แนะนำเรื่องธุรกิจไป อืม กลางคืนให้ภูมิเขาเลือกครับว่าอยากไปเที่ยวแบบไหนเดี๋ยวพาเขาไป
เที่ยวชิวๆเลยครับ
อืม มีเยอะเชียงใหม่มีเยอะ
เดี๋ยวก็มีคนพาไปเที่ยวญี่ปุ่นต่อแล้ว
มาไปเที่ยวญี่ปุ่นป่ะ
เที่ยวรัวๆเออเห็น
วันนั้นน่าจะเที่ยวได้เที่ยวน้อยๆ บอกตารางแน่นมากเลย
ตารางแน่น แต่ไม่เป็นไรครับ
เราเข้าไปกันเอง
มีเวลาเที่ยวอีกเยอะครับ
อืม
ก็ผมว่าอันนี้อร่อยจริงนะ
ใช่ใช่ลองที่ออก แคบหมูคือใช่เลย
ตอนแรกผมว่าจะไม่กินละแต่ว่าสักหน่อยดีกว่าอาหารน่ากิน
เราจริงแบบเราก็ขายไอ้นี่เหมือนกันนะ ตัวละครเพราะว่า จริงๆทุกคนไม่รู้นะครับว่าผมอะ ชวนภูมิมาอยู่กรุงเทพตั้งแต่มห้า
อ๋อ
ใช่ไหมมห้าเนาะเออแบบชวนภูมิมาอยู่กรุงเทพมาอยู่มาแบบเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่มห้าเด็กมากคล้ายๆเลย
เรื่องนี้โอ้โห มห้าฮะ ตอนแรกอะภูมิก็ยังไม่ได้มีสนใจทางนี้เท่าไหร่
เออ
แต่ว่าเฮียเข้ามาชักชวน
ใช่
ก็เลยเอ้ยเฮียแล้วผมจะทำไงดี จะเรียนที่ไหน
เออ
ยังไงคณะอะไร พี่เซนก็แนะนำ
วางแผนได้หมดเลยไปเรียนนวัตกรรมไปอยู่ตรงนี้ไปอยู่ตรง
ผมก็ทำตามรอยที่เฮียเขาบอกเลย
<laughs> นั่นแหละครับ
ไปเป็นศิษย์มสวด้วยนะ
ศิษย์มสว ศิษย์มหาลัยเดียวกัน
โห
อ๋อเดี๋ยวมันจะมีงาน Open House อ่ะเหมือนเราจะเป็นแบบไทม์ไลน์ต่อกันเลยป่ะหรือว่างานหรือว่าอันเดียวกันก็ไม่รู้ว่าของของนวัดอ่ะ
คืองานเดียวกันแต่ว่าคือผมอะไปของคณะผม
ไม่ไม่พี่ไปของพี่
อ๋อพี่ไปของโอไซเหรอ
เช้าพี่ไปของ Open House ส่วนบ่ายพี่พี่ไปของโคไซแต่พี่ไม่แน่ใจว่าโคไซมีเราด้วยหรือเปล่าเขาติดต่อพี่มา
อ่า อ่า ของผมอะไปโคไซเหมือนกัน
ตอนบ่ายนะ
ช่วงบ่าย
น่าจะต่อกันพี่ว่าน่าจะต่อกัน
เป็นช่วงที่เก้าอ๋อ โหคือผมมาเจอเฮียตอนมห้าเลยนะครั้งแรกอะ
ใช่
เจอเฮียที่เขาเจอที่สุพรรณนะฮะ
ไปหาเขาที่สุพรรณด้วยนะนี่เป็นคนแรกเลยนะของค่ายที่ผมแบบไปหาที่สุพรรณเคลียร์งานแล้วอยากอยากไปเจอตัวที่สุพรรณ
เขา ใช่ตอนนั้นอะ โหตอนนั้นผมยังเด็กเลยอะ
ใช
เจอ่เฮียเขามาจากกรุงเทพครับ
ก็ค่อยๆค่อยๆเติบโตครับน้องภูมิก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อย
ใช่ครับ โดนเลี้ยงมาตั้งแต่มห้าครับตั้งแต่เข้ามาอยู่กรุงเทพก็อยู่กับเฮียครับ
ๆใช่ครับ เขาโตมาเขาหล่อนะครับทุกคน
โอ้ต้องเป็นน้องเฮีย
นะ เฮ้ยไม่ธรรมดา
เฮียก็ได้เฮียมา โดนปลุกปั้นมากับมือครับ
ปลุกปั้นคนนี้ปลุกปั้นมา
จริงเราก็ไปวัดด้วยกันหลายรอบนะแต่แค่ยังไม่ได้ลงใช่ไหม
จริงๆเออแต่แค่แบบคนไม่ค่อยเห็นว่าแบบเรา
ใช่
ลงรูปอะไรเงี้ยล่าสุดจะพาภูมิไปสร้างผาครับ
อ่า
ผมสร้างผาด้วยเป็นมุทิตาจิตหลวงพ่อด้วย คือทุกคนเนี่ยเพิ่งรู้จักภูมิตอนลางสังหรณ์จริงๆภูมิภูมิอยู่มานานมากแล้ว
ใช่ โอ้ยผมอยู่ตั้งแต่นู้นเลยปะตอนนั้น
นะมมห้ามหกใช่ไหม คืออยู่เต็มๆอ่ะคือคือมาอยู่กรุงเทพ
ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่มห้ามหกก็เรียนอยู่
ขึ้นปีหนึ่ง
ปีหนึ่งปีสองปีสามห้าปีแล้วปะ
ใช่ห้าปี
ห้าปีกับหกปีแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเด็กแอบเป็นเด็กลับๆอ๋อช่วงนั้นเขาเรียกเทนนี
ก็เดี๋ยวจะขึ้นกำลังจะขึ้นปีสี่ เป็นเด็กแอบเป็นเด็กแอบ
เป็นเทนนีอยู่ในค่าย
เป็นเทนนีอยู่
คือตอนผมเข้ามาตอนนั้นอะที่รู้จักอะ ตอนนั้นยังถ่ายแอบหลงรักอยู่เลย
ใช่ใช่อย่ามองรักยังถ่ายอยู่
ใช่ครับ ก็เจอพวกพี่บิลลี่พี่เฮงพี่ไพอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมใช่ใช่ บอกน้องภูมิมัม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 กู๊ดบอย
คุณบอยครับคุณบอยต้องหม่ำเยอะ
ใช่ครับ
ๆคนอย่าลืมกินข้าวนะครับ
แต่จริงๆแล้วอะมันเป็นเพลงที่ให้หมากินข้าวนะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
ผมไม่รู้
ไม่ <laughs> ไม่แต่เรามาใช้ใหม่แล้วเราเราเรา reset เราใช้แบบชมกันได้พี่ก็ใช้ชมชมทุกคนเหมือนกัน
<laughs> อ๋อ เออหม่ำกูดบอย
อืมแล้วพี่ไม่เคยฟังแล้วพี่ก็ร้องไปเรื่อยเลยไม่ใช่ไม่เคยฟังไม่รู้ว่ามันใช้บริบทไหนใช่ไหม
อ๋อ
พี่ก็ฟังฟังฟังพี่ก็อ้าวมันเป็นเพลงน้ำโปะ
เออผมเพิ่งรู้เนี่ย
เออ
อ๋อเวลาให้น้องหมากินข้าวใช่ไหมหม่ำหม่ำกูดบอย
เออจริงๆมันไอชื่อน้ำโปะมันชื่อหมาแบบน้ำโปะหม่ำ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 กู๊ดบอยกู๊ดบอยเก่งมากเก่งมากกู๊ดบอย
อ๋อ
ไม่หาครับนักเอ่อดองแซกก็ก็รับเพิ่มเรื่อยๆครับนักแสดงจริงก็ส่งเมลส่งอะไรมาได้ครับ
<laughs> อ่า อ๋อแต่
เอาคุณมิว สวัสดีคุณมิว
อ๋อแล้วก็ยังมีเด็ก gen ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเอไอ Project
ใช่ครับจะเป็น gen แบบเออใช่เป็นฝั่ง YouTube YouTube มี YouTube มีอะไรออกมา
ก็รอติดตามผลงานของน้องๆได้
ใช่ครับ
ก็หล่อทุกคนเลยที่เข้ามา
ใช่โหหล่อมากแต่ละคน
เรารุ่นนี้แล้วเราถอยออกไป
ไปถามไปถามน้องว่าแบบว่าว่าแบบน้องคนเรียนอัสสัมเหมือนพี่ไง
อ่าฮะ
เออถามว่าอัสสัมรุ่นอะไรครับโหต่างกันสิบรุ่น
โอ้สิบรุ่น
แก่เลย อีกนิดนึงเป็นพ่อเขาได้แล้วอะ
ใช่
ตอนนี้เป็นน้าได้อะอีกนิดนึงเป็นพ่อเขาได้เลยอะ อืม
ผมก็ไม่ใช่เด็กเล็กสุดของค่ายอะนะผมก็โตแล้วนะ
เออเมื่อวานเป็นเด็กเล็กคนนี้ไม่เล็กละ
เออโตแล้ว
ใช่ ขอสู้หน่อย เอาไหม
เอาเลย เอาเยอะเลย สวัสดีคร
สวัสดีครับสัวัสดีครับ
บ โอ้ยไม่เป็นไรอ่ะ
โอ้ไม่มีอะไรเลยครับขอบคุณมากเลยครับยินดีมากครับใช่ครับขอบคุณมากครับ
อาหารอร่อยมากครับกินอิ่มเลยครับ โอ้
อ๋อไม่เป็นไรครับได้เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณสบายเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับ
มา
ขอบคุณครับ อ๋อครับขอบคุณครับ
ครับ โอ้ที่นี่เลี้ยงนี่ดีมากเลย
ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้น้องภูมิมันจะได้จุดเทียนแต่ไม่ชัวร์มันจะได้จุด
อ่า
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
มากครับ
<laughs> ปกติไปไปร่วมงานใช่ไหมเราไม่ค่อยได้จุดงานจุดไฟอันนี้จะได้จุดไฟ
อ่า
แต่เรื่องนี้ดูปีหน้าหมดเลยครับเพราะว่า ช่วงนี้ถ่าย pilot ครับ pilot เอ่อถ่าย pilot กันในช่วงแบบว่าเนี่ยสองสามเดือนเนี้ยครับแล้วก็มกราน่าจะเริ่มเปิดกล้องกันเรื่องแรกอะไรเงี้ยบางเรื่องอาจจะถ่ายพร้อมกันบางเรื่องอาจจะถ่ายถ่ายที่หลังอะไรเงี้ยครับ
อืมฮะ
คือจริงๆมันไม่ไม่ได้อยู่ที่ว่าแบบจะหยิบเรื่องไหนมาก่อนนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าตอนนั้นอะคิวใครได้
อ่าใช่
ใช่ถ้าคิวคิวแบบว่าบางคนต้องทำต้องทำอีกงานหนึ่งอยู่อะไรเงี้ยก็อาจจะยังจะยังไม่ได้เปิดกล้องเลยรอรอเสร็จ process งานที่รับไปแล้วแล้วก็จะเริ่มเปิดกล้องใช่ครับก็เลยเป็น feel เหมือนกับว่าเปิดกล้องแล้วก็ แล้วก็แบบว่ามกราครับน่าจะเริ่มรู้กันว่าแบบเออจะ on air เมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรเงี้ยครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงอยู่ระหว่างแบบว่า คือมันจริงๆ pre-production กันหมดแล้วนะครับมันเหลือแค่เปิดกล้องถ่ายทำและ
อ่า
on air เหลือแค่สองอย่างเปิดกล้องถ่ายทำ on air นะครับบทบทอะไรก็เขาทำมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดู รอดูกัน
แล้วงานก็จะมีวันที่สิบสองมกราครับที่เป็น
อ่า
line up จัดที่แฟชั่นไอแลนด์ครับ
ใช่ครับ
วันที่สิบสองครับ
เรื่องไหนยากอาจจะนานหน่อย
อ๋อใช่
อะไรเงี้ยใช่เรื่องไหนง่ายก็อาจจะแบบทำเร็วหน่อยอาจจะได้ดูเร็วหน่อย
ด้วยความต้องงานละเอียดอะไรทุกๆอย่างมันก็
ใช่ใช่ใช่ครับ
ก็ต้องตามขั้นตามตอน
ใช่อสงไขยเนี่ยก็ น่าน่าจะนานระดับหนึ่งเพราะถ่ายยากอสงไขยถ่ายยากเออ แล้วก็ เอ่อปริศนาซ่าก็ถ่ายยากของเรื่องเนี้ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นล็อตหลังเพราะว่าถ่ายยาก
อ่าเพราะมันมีเรื่องซี
ถ่ายนานถ่ายนาน
จี เข้ามาเกี่ยวด้วย production มันใหญ่อะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บอกเลยว่า
อืมมันต้องเบิ้ลสองรอบอะทุกคนพอถ่าย
รอกันเต็มละ
ซี จี ใช่ไหมมันจะต้องแบบไม่ใช่ถ่ายรอบเดียวคือสมมติว่ามุมกล้องหนึ่งใช่ไหมมันต้องถ่ายสองรอบฉะนั้นเวลาการถ่ายทำมันก็จะอาจจะเป็นสองเท่า
ใช
อะไรเงี้ยครับก็ต้องถ่ายทำกัน
่ อดใจรอไว้นะครับ
feel นั้น
แต่ว่าเชื่อมือ Idol Fact ได้เลยครับ
ใช่ครับ
คุณภาพ
เรื่องมือครับเพราะว่าล้างมือมาแล้วเอาไม่ใช่
ครับแน่นอน เอ้า
นะฮะ เนี่ยแต่คุยกันว่าผู้ใหญ่จอมอะดูท่าบีท่าจะได้เปิดก่อนเพราะว่า
<laughs> อ่า
เพราะว่าแบบผู้ใหญ่จอมเนี่ย มันมันหลายๆอย่างมันเสร็จหมดแล้วผมคิดว่าน่าน่าจะได้เปิดเป็นเรื่องแรก
อ่าใช่ครับ อ่า
ๆอันนี้ไม่ชัวร์ไม่ผู้ใหญ่จอมก็รับปากแข็งน่าจะถ่ายเสร็จก่อน
ครับ
ผมเดานะผมเดานะจากคือคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นหลังมกราครับแต่ว่าอันนี้เดาเฉยๆเพราะว่า
ใช่
process สองเรื่องนี้มันมาไกลมากแล้วแล้วมันก็
ทีมงานก็ค่อนข้างพร้อมระดับหนึ่งแล้วด้วย
ใช่ ใช่ครับ มันใช้เวลาถ่ายทำน้อยกว่าเพราะมันเป็นมันเป็นอีกอีกช่องหนึ่งแต่ละช่องมันมีความถ่ายยากแตกต่างกันครับ
อืม ใช่ครับ
ยายเบบก็คือต้องพร้อมในการลำตอนนี้เบบเบบจะต้องไปเรียนลำ
ไป เรียนร
เรียนลำแทบทุกอาทิตย์เลยครับเบบไปเรียนลำทุกอาทิตย์ ใช่ครับเดี๋ยวส่งภูมิไปเรียนลำด้วย
ำเฮ้ยแป๊บหนึ่งผมเล่นผู้ใหญ่จอมพี่
อ๋อไม่ได้ โอ้โอเคโทษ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 ไม่ต้องลำไม่ต้องลำหรอกโอเค
ไม่ไม่มีเราไม่มีเรา เออไม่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  แต่ถ้าให้ผมรำผมก็รำได้
อืมได้
เพราะเขาก็ทำได้ทุกอย่างที่ไอดอลแฟก
โอเค อืม ได้ครับ จะทำทุกเรื่องให้เต็มที่ครับทำให้เต็มที่
อยากให้เฮียรีวิวตัวผู้ใหญ่จอมอ่ะ แบบ
ผู้ใหญ่จอมเหรอ
อืม แบบให้
เออมีคนอะคอมเมนต์ว่าผู้ใหญ่จอมอะมีความคล้ายพี่หลายอย่าง
รู้จัก โอ้ คือตอนอ่านอะนึกถึงภาพพี่มันก็ชัดแล้วอะ
จริงเหรอ
เออผมอ่านนะผมอ่านอุ้ยผมอ่านผู้ใหญ่จอมจบไปสามสี่รอบแล้วเนี่ย คือผมได้หนังสือมานานแล้วไงก็อ่านอ่านไปเรื่อย
อ๋อ อ่าอ่า พี่ไม่รู้สึกว่าเหมือนพี่ขนาดนั้นแต่ว่าหลายๆคนบอกว่าเหมือน
ใช่ไหม
เออแบบคุณแม่อะไรเงี้ยพี่เชนเองหรือว่าแบบพี่ไปนั่งอ่านอ่านแบบแบบแล้วพอพอประกาศว่าผมเล่นใช่ไหมแค่คืนเดียวสองคืนนี่แหละผมนั่งอ่านอ่านทวิตทวิตเอ็กซ์อะไรเงี้ย
อ่า
คนก็บอกว่าแบบเหมือนเยอะอายุอายุก็จริงอายุเดียวกันนะยี่สิบเจ็ด
ใช่เพราะว่าผู้ใหญ่อ่ะคือเป็นผู้ใหญ่หนุ่มที่ในเรื่องเขาเขียนมานะฮะแล้วกลับมาพัฒนาหมู่บ้าน
ใช่ครับ อืม ใช่ ซึ่งถ้าเป็นช่วงเปิดกล้องเนี่ยเราน่าจะเปิดกันมกราได้ถ้าเปิดมกราได้จริงๆเนี่ยมันก็จะเป็นยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ดอีกสองสามเดือนก็ก็ไอ้นี่แล้วอะก็อายุเท่าเท่าแล้วอะก็เลยรู้สึกเออมันมันอาจจะเป็นวัยเดียวกัน
อ่า ไปเยอะเลย อ่าใช่
อะไรเงี้ยจบมาเป็น feel แบบ เออเป็นก็เป็น first jobber แล้วเนาะยี่สิบเจ็ด ก็เป็น
ก็พอมีประสบการณ์นะเอาจริง
เออพอมีประสบการณ์ระดับหนึ่งแล้วมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน มาเป็นเอยใดๆ
ใช่
นะฮะ ใจดีเหมือนกันไหมคนใจดี
ก็จะบอกว่ามันมีอันหนึ่งอันที่ผมเห็นภาพเฮียชัดสุดเลยอะคือมันจะมีฉากที่
อาจจะความใจดีหรือความ อืม
อาราบิกร้านอาราบิกแล้วเปิดเพลงประกาศมาเนี่ยอันนี้คือผมคิดภาพเฮียแล้วก็โอ้ใช่เลยผู้ใหญ่จอมเนี่ยแบบ feel มันได้เลย
เนาะ <laughs> เคยฟังอะไรผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมไหม ตอนแรกอะพอจะทำเรื่องเนี้ยหัวได้เพลงนี้มาเลยแบบผู้ใหญ่จอมตีกลองประชุมชาวบ้านก็มาชุมนุมมาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่จอม
นั่นแหละ
นี่อาหารเหนือครับวันนี้อยู่เมืองเหนือครับก็เลยกินอาหารเหนือกัน
ใช่คือคนอาจจะแบบ
เหนือโพชัยไปสิบเมตรไม่ใช่ <laughs> เหนื่อยจริง
โพชัยคืออะไรรู้ไหมครับก็คือหมู่บ้านที่เซนมานะ
อ่าครับ
ซึ่งผมจะต้องถูกส่งไปอยู่ ตอนแรกเห็นทุกคนแซวว่าเด็กนอกก็คือไม่ได้เมืองนอกนะทุกคน เด็กนอกเมืองถูกไปส่งอยู่กับเขา
เด็กเมือง
เขาเรียกไปปรับนิสัยไปเฮีย เนาะ
พาพ่อพ่อพาไปพาไปดัดไปดัด
ไม่ดัดพ่อหลอกบอกว่าพาไปเมืองนอกไม่ใช่
เออ นอกเมือง
นอกเมืองเฉย
นะฮะ เฮียมีใครจะถามอะไรไหมครับถามได้นะครับในเวลาสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเข้าไปร่วมพิธีบวงสรวงนะครับ
เข้าร่วมงาน
เย่เย่ มาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่จอม ต่อไปนี้ผู้ใหญ่จอมจะขอกล่าว เคยฟังไหมเพลงเนี้ย ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมอ่ะนะเออ
เออเคยฟัง หวานใจผู้ใหญ่จอม
อ่า มีครับเอ่อเด็กใหม่ในค่ายน่าจะส่วนใหญ่เล่นนะเล่นเล่นแบบแบบไปเป็นตัวนู้นตัวนี้ในใน
ในเรื่องต่างๆ
ในเรื่องอะครับใช่คือจริงๆอยากส่วนตัวอยากจะให้แบบน้องๆได้เรียนรู้ด้วยแหละอะไรเงี้ยครับถึงน้องๆแบบเผื่ออนาคตพร้อมอะไรเงี้ยครับก็มาเล่นซีรีส์กันอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายคนเออให้มาลองเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนมาลองบทบทนู้นบทนี้มาสนุกสนุกกันก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเต็มๆกันในอนาคตที่แบบเติบโตพร้อมแล้วพร้อมแล้วจะเล่นบทบทที่มันแบบหนักๆขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเติบโตภูมิก็ค่อยๆเติบโตมาครับภูมิก็ค่อยๆเล่นมา
ใช่ จากโอกาสที่ ที่เขายื่นให้ก็
ใช่ครับ
เหมือนว่าเป็นการดีนะครับที่เราได้ลองเล่นมันเหมือนเป็นการชิมลางก็แบบมีเก็บประสบการณ์เรื่อย
เมื่อวานเขาไป cast กับอะไรนะน้องๆ
ๆน้องๆโอ้ทุกคน
ไปดู
ตลกมากเอาจริงเรื่องเนี้ยผมว่าผมขำกระจุยอะ
เออว่า บุบะว่าคนไหนคนไหนจะได้บทอะไรอะไรเงี้ยเมื่อวานเขาไปลองไปลองมา
เข้าเส้นเลย สนุกมากทุกคน
ใช่ครับวางตัวละครแล้วครับเริ่มวางตัวละครแล้วคิดว่าน่าจะได้เปิดกันไม่นานมกราแหละ
แล้วก็รอลุ้นกันนะครับว่าจะมีใครที่จะเข้าร่วมโปรเจกต์ผู้ใหญ่จอมบ้างนะครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับ แต่ไม่เกินมกราแน่นอนแต่ว่าก็ ถ้าเปิดเร็วกว่านั้นก็เปิดเร็วได้ครับไม่ไม่ได้ติดอะไร แต่มันอยู่ที่คิวงานทุกคนไงคิวงานด้วยอะไรเงี้ยคนทำงานทุกคนอะไรเงี้ย
อืมใช่
ทำไมกลับมาเล่นวายคะเหรอจริงๆไม่เรียกว่ากลับมาเล่นวายนะจริงๆก็บอกทุกคนอยู่แล้วครับว่า ว่าแบบเออถ้าแบบพร้อมเมื่อไหร่แบบว่าหมายถึงว่าแบบว่าเออเจอเจอแบบบทที่อยากเล่นหรือว่าอยากอยากจะแบบเล่นอะไรเงี้ยในในบทนี้อะไรเงี้ยก็จะเล่นอะไรเงี้ยครับ คือจริงๆอ่ะตลอดมาครับที่ช่วงไม่ได้เล่นวายอ่ะมีวายติดต่อมาหลายเรื่องเหมือนกันแต่ว่าในจังหวะจังหวะผมอ่ะไม่ว่างเลยผมจะจะเล่นแบบเรื่องนี้อยู่แล้ววายติดต่อมาเลยไม่ได้เล่นเลยอะไรเงี้ยแต่ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เริ่มแบบมันเป็นช่วงที่แบบเออเริ่มมีมีช่องเวลาว่างพอดีก็เลยล็อกไปเลยว่าแบบเอออยากกลับมาเล่นอยากวนกลับมาเล่นเองจริงๆอะไรเงี้ยอืม
ในรอบกี่ปีนะ
อุ้ยสี่ห้าปีเลยไหมน่าจะประมาณสี่ห้าปีได้
สี่ห้าปี ใช่
ประมาณสี่ห้าปี
เขาเรียก King Return อะ
โอ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเราก็เป็นนักแสดงตัวเล็กครับก็พยายามทำบทบาทให้ดีที่สุดแหละเราก็ชอบชอบการแสดงผมบอกทุกคนอยู่แล้วว่าผมชอบวายอะไรเงี้ยเออถ้าแบบมีโอกาสเมื่อไหร่ก็เล่นได้เสมอแต่ขอแค่ขอแค่แบบมีมีแบบณจุดๆนั้นเราไม่ได้มีงานอื่นรับผิดชอบอยู่ว่าผมชอบเต็มที่กับการงานหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่ พอจังหวะนี้มันโอเคมันพอดีอะไรเงี้ยแบบเอองานช่วงนี้เคลียร์ได้พอดีที่จะแบบมาเล่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็โอเค
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเออผู้ใหญ่จอมบทท้าทายดีผมไม่เคยเป็นผู้ใหญ่บ้านเลยบทไม่เคยคิดภาพตัวเองเป็นผู้ใหญ่บ้านเลยแล้วจะมาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ลองดูทุกคน
เออ ให้แบบไปเล่นแบบ เกี่ยวกับแบบเจ้าสำนักอะไรเงี้ยยังดูแบบ <laughs> ยังดู
เฮ้ยผู้ใหญ่บ้านผมว่าก็ได้อยู่แล้วทรงเฮีย
ชินว่ะ เนาะ ตอนแรกมีบทเรื่องหนึ่งแบบว่าอ่านชอบมากใช้บทสวดมนต์ทั้งทั้งเรื่องเลยแล้วบทสวดมนต์ทุกบทอ่ะในเรื่องในในนิยายเรื่องนั้นอ่ะ ผมรู้จักหมดเลยแล้วผมท่องได้โดยที่ว่า
ไม่ต้องอ่านบทเลย
ไม่ต้องอ่านบท <laughs> ไม่ไม่ต้องไม่ต้องท่อง
อ่านแค่หัว
คือเขียนไปเลยจะเอาบทอะไรอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าเล่นมากเพราะว่าแบบเออสนุก มีคาถาอาคม ซี จี แบบโอ้แฮร์รี่พอตเตอร์เลย <laughs> ที่ดูอะไรเงี้ยเออแต่ยังไม่ได้ทำเรื่องนั้น
ก็ว่ากันไปนะ
ใช่ไปในอนาคตไปเรื่อยๆครับก็ ก็นี่แหละรับผิดชอบผู้ใหญ่จอมนะครับแล้วอนาคตถ้าแบบเออมีเรื่องอื่นไปยังไงเดี๋ยวว่ากัน ไปเราไปไหมเดี๋ยวเผื่อแบบพิธีเริ่มแล้วอะไรแล้ว
ได้ โอเคครับ
นะครับผมหกโมงแล้วนะครับโอเคขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้มานั่งดูพวกเรากินข้าวนะครับผมเจอกันใหม่ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
กับผมนะครับผมเซนภูมิเจอกันสวัสดีครับ